สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น
เอาละครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH นะจ๊ะวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Ghost Soul M กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการ สุ่มอัญมณีเพื่อที่จะเอาไปตั้งขายในตลาดนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยอัญมณีไม่มีแจกแล้วผมไม่มีอัญมณีขายแล้วซึ่งผม ตั้งขายของทั่วๆไปนี่ก็ได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆอยู่แต่ผมเพชรมันเหลือเยอะไงแต่ตัวนี้เหลือน้อยที่สุดเลยเนี่ยเห็นไหมตั้งขายของเล็กๆน้อยๆมันก็ได้แบบว่าก็ได้อยู่แหละได้อยู่แต่ว่าอยากขายอะไรที่มันแพงๆอ่ะอัญมณีที่ผมจะมาสุ่มเนี่ยจะเป็นอัญมณีตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะอยู่หน้านี้ร้านค้าแคสแล้วก็หน้าทั่วไปแล้วก็อัญมณีคืออัญมณีพวกนี้ครับผมนี่ อัญมณีพวกนี้ผมจะมาทำการสุ่มแต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะสุ่มกับเพื่อนเพราะว่าเพชรเหลืออยู่ 1,200 เองทำไมตัวนี้เพชรน้อยกว่าเพื่อนวะตัวอื่นมี 3,000 กว่าๆเลยโอเคเราไปสุ่มตัวอื่นผมจะสุ่มอยู่4ตัวตัวละ4อันเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน4ตัวตัวละ4อันใช่ไหม มันจะเป็นเท่าไหร่วะ4 32 4 4 16เหรอ1 2 3 4 4 4 10 4คูณ4 16 16 กล่องเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างอะตัวนี้ซื้อมาก่อนเลยปุ๊บน่าจะได้อีกกล่องน่าจะได้อีกกล่อง ได้อีกกล่องอยู่อีกกล่องนึงเอาเป็นอัญมณีอะไรดีอะใส่อาวุธใส่แฟชั่นแล้วกันใส่แฟชั่นแพงดีอัญมณีแฟชั่น อ่ะ คือหน้าที่การสุ่มคือสุ่มยังไงก็ได้ให้ได้อะไรวะให้ได้ dex อ่ะ <laughs> มันก็คือการสุ่มอะแหละมันจะสุ่มยังไงอ่ะมันก็คือสุ่มอ่ะ มา กล่องแรกอันนี้เป็นอัญมณี ประดับ ยังอะไรก็ได้อ่ะขอแค่เป็น dex อ่ะ โอ้โห MP มา อันนี้ชุดเกราะ dex OSTR 1ด้วยเจริญละ อันนี้อาวุธ เอ้ย STR 4ว่ะ ก็พอได้อยู่อันนี้ขอเป็น dex ปรับอุ้ย dex อันนึง INT อันนึงโอเคอุ้ย เอ้ยเชี่ยแต่ที dex 2อ่ะ dex 2เท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ มันถูกมากอ่ะ dex 2อ่ะ แต่ INT อ่ะแพงอยู่ dex 2อุ้ย700,000ว่ะขายเลยแล้วกัน700,000 dex 2 700,000อย่างน้อยก็ได้700,000 INT เท่าไหร่ INT เหมือนเมื่อกี้ผมเคยตั้งขายไปแล้ว900,000อ่ะนี่ 950K INT แต่ไม่รู้มันจะขายออกไหมดิ 950K เดี๋ยวนะ950เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามี3ก้อนเลยเหรอวะ มี เดี๋ยวนะเราขายตัดราคาตัวเอง เรามี INT 3ก้อนเลยเหรอ แล้วก็ 930K ขาย นี่เรามี STR 4ตัวนี้น่าจะแพงสุดแล้วจากที่เราสุ่มได้ นี่ ดูว่าเท่าไหร่ STR 4นะ จะโอ้โหนึกว่าจะแพงว่ะ STR ไม่แพงเหรอวะเดี๋ยวนี้ 700,000 ว่ะ 780,000 ขายไปแล้วขายไปแล้ว โอเคตัวแรกครับผมประมาณนี้ตัวแรกได้มาประมาณนี้ตัวพวกนี้อยู่ใน UG Phone เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวนี้จะได้สักกี่อันผมจะให้มันเหลือตัวละ 1,000 เพชรพอนะเอาไว้ต่ออายุสัตว์เลี้ยงแต่ว่าอายุสัตว์เลี้ยงเราตอนนี้กิจกรรมมันมีแจกมา7วันอะมาครับผมอย่างละกล่องไปเหลือ 1,200 โอเคเหลือ 1,200 ก็เก็บไว้แค่นี้แหละ 1,200 มา เมื่อกี้เปิดไป5กล่องตัวนี้อีก4เป็น9กล่องนะฮะมาลุยอะไรก็ได้ขอให้เป็นเด็กแฟชั่นก่อนเลยมา คอน6คอน3คอนระดับ3เพิ่ม6คิดว่าได้อยู่ แฟชั่น STR 4ระดับ2ไม่เท่าไหร่ อู้ def 6ว่ะ def ขั้น6ว่ะขั้นสูงสุดที่มันจะสุ่มได้เลยนะในการใช้เพชรอันนี้เปิดอะ แต่ไม่รู้จะแพงหรือเปล่าแต่เป็นขั้นที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ คือมันสูงสุดที่8แหละแต่ว่า6 7 8เนี่ยก็แพงแล้วอะคือ4 5 6 7 4 5 6 7 8เนี่ยแพงหมดเลยขั้น4 5 6 7 8คือขอแค่อะไรที่มันเป็นที่คนเขาใช้กันอะ ขั้น6ก็ถือว่าโคตรสูง โอ้ M ATK 2 เองอะถ้ามันเยอะกว่านี้มันขายได้สัก 7 สัก 6อะสัก 5 สัก 6อะมาเดี๋ยวเราไปดูมูลค่าการตลาดกัน คอน 6 คอนระดับ 6เอ้ยคอนระดับ 3 เพิ่ม 6โอ้ 1.2 M ก็ เอาเรื่องอยู่ขายเลยแล้วกัน 1.2 M เท่าเขานี่แหละ ขี้เกียจตัดราคา เดี๋ยวก็มีคนมาตัดเราอีกอยู่ดีอะ แต่จริงๆไงอยากตัดเพื่อที่จะไม่ให้มันขายออกไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่เสียค่า ภาษีฟรีแล้วก็ M ATK นี้ไม่น่าได้อะไรอะไปส่องดูก็ได้อะ 250K ลองตั้งดูไหม ลองตั้งดูก็ได้ ลองตั้งดู แล้วก็เดฟนี่ของดีสุดที่เราสุ่มได้เดฟระดับ 6 ว่ะ เพิ่มเดฟ 45 แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้กันหรือเปล่าดิ โอ้ 3.3M เลยนะ เฮ้ยถ้าขายได้นี่ เราขาย 3.2 เลย ไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือเปล่าหินเดฟอะ ภาษี 60,000 ภาษีลงทะเบียน 60,000 ก็ไม่ได้แพงหรอก 60,000 เอง แล้วอีกก้อนหนึ่งเนี่ย STR อันนี้ก็4โอ้ ถ้าทำไมมันแพงจังวะ หินมันระดับต่ำมากเลยนะมันก็ไม่ได้หายากนะ 499K ผมเอา 450K มาใครดึงเนี่ยขอบใจมาก ไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับตัวนี้เป็นนักสู้นี่มีเพชรเท่าไหร่เพชรสีน้ำเงินเท่าไหร่มาอย่างละกล่องไปจบ 1,600ปึ๊บตัวนี้เหลือ600กว่า <laughs> ทำไมมันเหลือเพชรน้อยจังไอ้พวกเนี้ยมันไปทำอะไรมา มาครับผม เปิดเลยอันแรกนี่ แฟชั่น ขอให้เด็กอู้โก 3% ว่ะเอ้ย 2% ว่ะระดับ3โอ้แต่ถ้าเป็นระดับสูงๆก็น่าจะพอได้อยู่ โอ้อินหนึ่งอ่ะอินระดับหนึ่ง โอ้ ทำไมเน่าจังตัวเนี้ย โอ้โห ไม่ต้องตั้ง ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องตั้งลองตั้งดูไหมลองไปตั้งดูแล้วกันไม่รู้จะออกหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ออกหรอกมันไม่มีใครซื้อหรอกเนี่ยโก อ๋อนี่อินอันนี้ผมก็ตั้งไปเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ โกระดับ3เขาจะเอาไปทำอะไรอ่ะ 2% เองอุ้ยแต่แพงอยู่นะ 900K เหรอผมขาย 900K ไปเลยมา เอ้ยขึ้นสิ ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวมันเนี่ย 18,000 อ่ะเราเสียทิ้งถ้าไม่ออกอ่ะ ตั้งอยู่งั้นอ่ะ ค้างอีกเอ้า โอ้โหเด็กหนึ่งอ่ะ เด็กหนึ่ง มันจะมีคนซื้อเหรอเด็กหนึ่งมันไม่มีหรอกผมขี้เกียจขายว่ะ MATK ดูสิระดับ3เนี่ย ขายกัน 390K อ่ะขายด้วย ออกไม่ออกก็ช่างมันโอ้ตัวนี้เกลือมาก ตัวนี้เกลือมากยับยับเลยตัวเนี้ย ค้างมันเป็นอะไรมันค้าง ตัวนี้ขายอะไรออกไปแล้วบ้างรับมาตัวสุดท้ายฮะตัวสุดท้ายที่ เราจะสุ่มตอนนี้มาเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 1,157 โอเค4กล่องเหมือนเดิมแหละอ่ะมาเปิดเล่นๆขำๆไป แต่ก็ไม่ค่อยขำแล้วล่ะ <laughs> ขำไม่ออก แฟชั่นขอเป็นเด็ก6ไปเลยถ้าเด็ก6นี่ ผมบอกเลยว่า คุ้ม เด็ก6เด็ก6โอ้โห ACC 0.8 ระดับสูงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเอามาทำอะไร ACC เนี่ย อันนี้ เครื่องประดับ เด็กอย่างเดียว โอ้ HTR ระดับ2มันเกลือไปนะ โอ้ เด็กระดับ3ว่ะถือว่าเป็นเด็กอยู่อะก็ได้อยู่ อันสุดท้าย โอ้โห ดูราคากันแพงสุดน่าจะเป็นเด็กไอ้นี่แหละ เด็กไอ้เนี่ยเด็กสีเหลืองอะ นอกนั้นก็แบบว่า เกลือๆกันไป ดูดิ ค้นหา โอ้นี่แพงแล้วเหรอเนี่ย 400,000 400K เองอะ ก็ตั้งไปเถอะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน แล้วอะไรอีกที่เราได้มาแฟชั่น ACC ระดับ4นี่คืออะไรวะ ACC คืออะไรวะแม่นยำ โอ้แล้วมันต้องใช้แม่นยำเหรอเกมเนี้ย อู้ แต่ 1.7M เลยนะ โอ้ก็แพงอยู่นะ ลองดูลองตั้งดู ลองตั้งเท่าเขาดู ถ้าเกิดมันออกก็ดีไป แล้วอะไรอีกที่เราได้มา STR อันนี้ไม่น่าได้มั้ง ไหน 450K มันจะออกเหรอ เราตั้งไปด้วยเมื่อกี้อันนั้นอันล่าสุดเราก็ตั้งไป 450K อ่ะตั้งไปไม่ออกก็ช่างมันไม่ออกเดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้ใช้เอง STR อันนี้ก็ เอ้า มันช้าว่ะ คอน STR อ่ะลองอันนี้ดู อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เกลือมากเลยนะรอบเนี้ย มันจะมีรอบหนึ่งที่ผมเคยเปิดแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปอะดิ รอบนั้นอะ ได้แต่โอ้โหอันนี้ไม่ตั้งดีกว่าวะ STR อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาเปิดกล่อง สุ่มอัญมณีให้เพื่อนๆดูนะผมว่า ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีของที่ทำเงินได้ สูงๆเลยเช่นอัญมณีถ้าเกิดว่าเปิดได้ของดีๆเนี่ยก็จะมีราคาหน่อยอย่างที่ผมเปิดไปให้ดูเมื่อกี้นะถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นเด็กอะอะไรที่มันออกเป็นเด็กอะโหจะแพงมาก หรืออะไรที่เขาใช้กันอ่ะบางอย่างอ่ะมันแพงก็จริงเราเห็นว่ามันตั้งได้แพงก็จริงอ่ะบางอย่างแต่ว่าถ้าคนไม่ใช้อ่ะมันก็ตั้งแพงไปเท่านั้นอ่ะมันไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีประโยชน์ครับผม ต่อให้มันแบบว่ามีคนขาย100 ล้านราคาตลาดอยู่ที่100 ล้านแต่ไม่มีคนซื้อมันไม่มีประโยชน์สุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือ deck เว้ยเพราะว่าคนต้องการ deck อ่ะคนต้องการ deck เท่านั้นอ่ะไม่ว่าเราจะได้ status อะไรก็ช่างถ้ามันสูงแล้วมันแพงแต่มันไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> โอเคคลิปนี้ไปละบ๊ายบายอย่าลืมไปลองสุ่มกันละเผื่อได้ของดีๆจะได้แบบได้ตังค์มาใช้โอเคบ๊ายบาย